เนี่ยมันยังไงกันฮะ แน่โอ้ มันยังไงกันฮะ ฮะมันยากตรงไหนไก่แค่การหาสายยางมาเนี่ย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 เห็นอะไรไหมเห็นสายยางไหมมาดูมาดูว่ามันแข็งแรงไหมเนี่ยเนี่ยกดภาพไปเลยเนี่ยมันแตกไหมเนี่ยมันแตกไหมเนี่ยมันไม่แตกเลยก็ดูดิมันไม่แตกฮะข้องใจเหรอมาดูว่ามันจะแตกไหมเนี่ยเดี๋ยวจะให้รถเหยียบไปเนี่ยฮะมาดิ ฮะเหยียบเหยียบ เอาถอยไปถอยไปนี่ตอนนี้ถอยทำไมมันชักช้าจังเลยฮะดูดิมันแตกไหมมันแตกไหมมาดูต่อไปจะเป็นการแสดงตัวอย่างที่ถูกต้องประกอบกับคำอธิบายมาดูว่ามันมีวิธีการใช้งานยังไงเนี่ยดูนะอันนี้คือข้อต่อเห็นไหมถอดออกปึ้งเนี่ยใส่เข้าไปเอามือขวาเนี่ยจับสายยางก็ถ่ายนี่ดิ เอามือขวาเนี่ยจับสายยางสอดเข้าไปแบบนี้ต่อไปเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียบเข้าไปเลยเสียบปุ๊บตัวเนี้ยมันจะดันอยู่ดันมาแล้วก็ดันเข้ามาเนี่ยแล้วก็หมุนไปดิ เมื่อหมุนเสร็จได้แล้วเนี่ยแข็งโป๊กเนี่ยต่อไปทำยังไงต่อให้เราเนี่ยสวมตัวนี้ไปก่อนเนี่ยสวมไปปึ้งเห็นไหมต่อไปเอามาเสียบกับก๊อกเสียบดิ เสียบแล้วก็ทำยังไงต่อก็ทำการรัดดิเฮ้ยรัดเข้าไปเนี่ยมันมันหลุดไปเนี่ยมันหลุดไปก็ดูดิต่อไปก็เปิดกระไม้ได้ดิเนี่ยเปิดปึ้งมาดูตรงนี้มาดูมานี่เห็นน้ำไหลไหมเห็นไหมเขาให้อะไรเรามาบ้างเนี่ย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 ให้เราเนี่ยม้วนออกก่อนหมุนแบบนี้ ก็ใส่ไปดิเนี่ยก็สอดดิเนี่ยต่อไปเนี่ยก็เอามาเสียบเนี่ยดูรูมันเนี่ย มันเสียบปึ้งปึ้งมันล็อกเลยแล้วก็หมุนบิดแค่นี้เอง มันยากไหมคุณจะใช้แค่นี้ก็ได้นะเนี่ยเสียบแค่นี้ก็ได้แต่ถ้าไม่พอใจเนี่ยเนี่ยดูหัวมันมาดูหัวใช้มือขวาเนี่ยกดไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันกดไหมกดปึ้งเจอปุ๊บดึงเข้ามาข้างบนปึ้งดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเฮ้ยเนี่ยปึ๊บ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  อ้าวเฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้ย อ่ะปึ้ง สุดเนี่ยปึ๊กเห็นไหมมันอยู่ยังมันอยู่ยังกดเปิดดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเอ้าไม่ชอบหัวนี่ใช่ไหมเปลี่ยนไหมเนี่ยก็เปลี่ยนไปดิเนี่ยเท่ไหมเห็นไหมก็เปลี่ยนไปดิเนี่ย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 หัวไม่กี่หัวเนี่ยดูดิมันยากไหมเนี่ยก็ใช้ไปดิเนี่ยเห็นไหมหรือว่าอยากใช้แค่นี้เนี่ยเนี่ยก็ดูดิอ่ะเนี่ยสรุปมันยากไหมไก่แค่การใช้สายยางเนี่ยเออยากไหมเนี่ยเราเป็นทนทานแข็งแรงด้วยเมื่อกี้รถเหยียบมันก็ไม่แตกเห็นไหมอยากใช้เนี่ยสบายไหมเนี่ยอยากเป็นฝักบัวอยากเป็นอะไร เนี่ยได้หมดเห็นไหมก็ดูดิ อ่ะถ้าสนใจสายยางแบบนี้เนี่ยใต้คอมเมนต์ดูเรื่องตาดูหูฟังสมองคิดมันยากตรงไหนไก่แค่การใช้สายยางเนี่ยต้องมาให้สอนตลอดเลยเนี่ยเวลาเก็บก็ใช้งานเสร็จก็เอาที่สบายใจอะทิ้งเลยปิดน้ำจบรู้เรื่อง เออแค่นี้เองสะอาดไหม โอเคนั่นเอง